เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา
สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงเมามอยเมาเมามอยเมามอยเมาเมามอยเมามอยโอ้โหวันนี้มาถึงก็เต้นแรงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดิบเป็นอะไรมากปะหน้าสดด้วยวันนี้นะก็แบบไม่เป็นไรหรอกทุกคนเห็นหน้าสดฉันค่อนข้างบ่อยเวลาทำคลิปเพิ่งตื่นบ้างอะไรบ้างก็มีเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก รักฉันแล้วใช่ปะดูหน้าสดแล้วก็ยังรักกันอยู่ใช่ไหมนะขอบใจ วันนี้จะมาทำอะไรคะคือจริงๆเนี่ยนะ หลังจากทำคลิปนี้เสร็จก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปแต่งหน้าไปเมาไปไม่ได้ทำนานมากคิดถึงอะไรอย่างนี้แต่ก็เวลาทำคลิปเมาส์อะนะก็ต้องอุ้มลูกไงเพราะว่านะแกก็รู้ลูกฉันก็แบบว่ามันไม่ค่อยจะยอมอยู่นี่ยอมนิดนึงนะเอาไปวางไอ้ไอ้เตียงเบลเซอร์อะที่เคยรีวิวไปก็ยังยอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ร้อง ก็เลยจะมาทำ how to อุ้มลูกขึ้นหลัง ด้วยเป้อุ้มเด็กอันนี้ค่ะ อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย ERGO Baby อันนี้จะมีคนเห็นอยู่บ่อยๆนะฉันก็ใช้อยู่บ่อยซื้อมาจากฮาวาย นะจ๊ะณจุดๆนี้เนี่ยฉันบอกได้เลยว่าหลังจากที่ใช้มันมาคือ ดี ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียคืออะไรเอาข้อเสียก่อนละกันข้อเสียเนี่ยนะเวลาหน้าร้อนตอนนี้หน้าร้อนละ มันร้อน มันร้อนอะ it's hot you know มันร้อนมากเพราะว่า ด้วยด้วยตัวผ้าเขาที่ตรงเนี้ยช่วงช่วงหลังอ่ะค่อนข้างหนา แล้วก็ เวลาเราอุ้มอ่ะคือปกติเนี่ยนะเวลาเราอุ้มเด็กเนี่ยตัวเด็กเขาก็จะมีไอไอร้อนอยู่แล้วตัวเราก็ร้อนคือพอร้อนกับร้อนมาเจอกันมันก็ร้อนกว่าเดิมแล้วผ้ามันก็ไม่ได้ระบายอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ร้อนอ่ะอีคนอุ้มอ่ะทั้งหนักทั้งร้อน นะจุดจุดนี้เลยทีเดียวนะเพื่อนรักแล้วก็ ข้อเสียนอกจากร้อนแล้ว ฉันก็ก็คงจะมีเรื่องอุ้มเอาเอาเอาขึ้นหลังนะแต่จริงๆถ้าได้ลองทำได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข้อเสียแล้วแหละมันก็จะเป็นอะไรที่แบบชินอะสะดวกสบายกับการใช้ของมันแต่ข้อดีก็คือว่ามันจะมีใส่ตรงคาดตรงเอวคือถ้าเป็นเป้โดยปกติทั่วไปอย่างอันเก่าที่ฉันเคยใช้สะพายแต่บ่าเหมือนกระเป๋าเป้อะค่ะ กดตรงเนี้ย ปวดไหล่มากหนักมากแล้วก็ คือลูกเรามันหนักด้วยแหละก็เลยแบบใช้รุ่นนั้นไม่ได้แล้วคือตอนน้องไอก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่พอน้องไอเนี่ยนะตอนเขาหนึ่งขวบอ่ะเขาหนักเจ็ดโลครึ่งหนึ่งขวบนะจ๊ะเจ็ดโลครึ่งอีเนี่ยห้าเดือนเจ็ดโลแปด มันยังไม่ทันครึ่งขวบเลยแกเอ้ย ฉันแบบ อะไรนมช็อกโกแลตของฉันมันจะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> My God ก็เลยเมาเยอะอีกแล้วเห็นไหม ก็เลยจะมาทำรีวิว how to อุ้มลูกให้ดูก็แล้วกัน เพราะว่าหลายคนก็แบบสงสัยว่าพี่พี่อุ้มได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะจ๊ะ ขั้นแรกก็คือมันจะมีสายตรงเอว มันจะมีสายตรงเอวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้คาดเอวไปก่อน คือถ้าคุณจะอุ้มงั้นเดี๋ยวอุ้มข้างหน้าให้ดูก่อนไหม คาดเอวไว้ตรงนี้นะ มันจะมีเอ่อ ยางยืด จะให้ดูใกล้ๆ มันจะมียางยืดอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้คุณเอาด้านเนี้ยใส่เข้าไปก่อน เหมือนกับมันเป็นการเซฟ อย่างหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าในกรณีที่ไอตัวนี้หลุด อย่างน้อยๆก็ยังมีตัวนี้ที่แบบคอยเหนี่ยวรั้งเอาไว้ไม่ให้ลูกเราหล่นปั๊บลงไป แล้วก็ติดอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยเซฟได้ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ ด้วย คาดไปก่อน สมมติว่าเราจะ คาดเอาลูกเข้าเอวข้างล่างใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ สีแสบสวงไหมไปเอาลูกมา สวัสดีครับ อากาศร้อนมากยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะ ชอบอะฟัดลูก แก้มสิ แก้มสิอืม อืม อืม ชอบติดอุ้มมาก ก็ <laughs> จริงๆนะ หลายคนถามเรื่อง เอ่อ บางคนเขาจะเป็นห่วงว่าลูกจะแบบว่าขาโก่งขาถ่างอะไรอย่างเงี้ย คือ ฉันจะบอกว่าไอ้คนญี่ปุ่นน่ะนะ ที่มันขาโก่งกันน่ะ มันไม่ใช่เพราะเรื่องอุ้มลูกหรอก แต่มันเป็นเพราะท่านั่งของเขา อันนี้เท่าที่เห็นเลยนะ คือเขาจะชอบนั่งนั่ง เอ่อ เวลาเขานั่งกินน้ำชาหรือเขานั่งกับพื้นน่ะ เขาจะนั่งคุกเข่าแบบ เขาเรียกอะไร นั่งคุกเข่าแบบทับขาตัวเองอะ นึกออกใช่ไหม แบบคนญี่ปุ่นที่เขาจะนั่งกันน่ะ การนั่งแบบนั้นนะคะ ทำให้ขาโก่งจริงๆนะ ฉันสังเกตมาแล้วสามีฉันเนี่ย ก็ขาโก่งเพราะเขาก็นั่งแบบนั้น เขาจะสั่งลูกน้องอายเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า ไม่ให้นั่ง คือโอเคมันก็มีบ้างในกรณีที่อย่างเวลาอยู่ที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ครูเขาก็จะบางทีนะ เขาก็จะสั่งให้นั่งแบบนั้น แต่ถ้าอยู่ที่บ้าน จะไม่ให้นั่งแบบนั้น ก็คือจะให้นั่งเอาขาเหยียดธรรมดาหรือไม่ก็ขัดสมาธิไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ สามีฉันก็กลัวลูกจะขาโก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับการอุ้มเข้าเอวหรือไม่เข้าเอว เพราะว่าน้องอายเนี่ยฉันก็อุ้มเข้าเอวมาตั้งแต่เด็กนะ เขาก็ไม่เห็นจะขาโก่งเลย เขาก็เดินปกติขาไม่เห็นโก่งอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวอ่ะ เจ๋งเถอะ ดังนั้นให้เอาลูก เข้าเอวอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ย เข้าเอวอย่างเงี้ย เอาขาเขาเนี่ยสองข้าง เข้าที่เอวเรา เป้แบบนี้นะคะ เหมาะกับเด็กที่อายุ เอ่อ ตั้งแต่เขาเรียกอะไรอะประมาณสักสี่เดือนขึ้นไป คือถ้าอายุน้อยกว่านั้น คุณควรที่จะมี เอ่อ จริงๆไอ้รุ่นเนี้ยนะ ไอ้ยี่ห้อเนี้ย มันจะมี ผ้าเบาะรองของเขาอะที่เอาไว้ห่อตัวเด็ก แล้วก็ยัดลงไปอีกทีนึง มันจะ เพราะว่าเด็กเขาจะถ้าคอยังไม่แข็งอะมันก็จะแบบแกว่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีผ้ารอง ผ้าห่อ แล้วก็จะมี support ตรงคอ เพื่อที่จะทำให้ คอเด็กไม่ ไม่ ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งตอนน้องกายเล็กๆเราก็ใช้บ้าง แต่ก็ไม่ค่อยบ่อย เพราะว่าฉันไม่ได้ซื้อผ้าของมันมา มันแพง ฉันก็เอาผ้านวมนี่แหละธรรมดาเนี่ยห่อตัวลูก เพราะว่าช่วงน้องกายเขาเกิดมันก็ยังเป็นหน้าหนาวอยู่นะ ก็ถือว่าอุ่นไปด้วยในตัวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ <laughs> แย่นิดนึงนะ ฉันแนะนำไอ้เป้สะพายข้างอะ ผ้าแบบสะพายข้างที่ฉันเคยใช้อยู่อะ อันนั้นจะดีกว่า เพราะว่าเขาจะนอนแบบห่อตัว แล้วมันจะเหมือนเหมือนอยู่ในเปลอะ มันจะสบายมาก ถ้าใช้ผ้าบางๆก็หน้าร้อน อยู่เมืองไทยก็ใช้ได้รุ่นนั้นนะ เลิศอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ควรจะเป็นเด็กที่คอแข็งแล้วนะคะ ถึงจะอุ้มแบบนี้ได้นะ ถ้าคอยังไม่แข็งอย่าอย่าอุ้มนะ ถ้าไม่มีผ้าห่อก็อย่าทำนะจ๊ะ ลูกคอหักขึ้นมาจะไม่คุ้มนะจ๊ะเธอ ก็พอเอาลูกเข้าเอวอย่างนี้ได้นะ ขาสองข้างให้อยู่คนละข้างของลำตัวเรา แล้วมือนึงเนี่ยเราก็ประคองเขาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็หยิบ สายขึ้นมา คาดไป อีกข้างหนึ่ง ก็หยิบขึ้นมาคาดไป อย่างนี้ เขาก็จะอยู่ข้างในพอดี แล้วก็ด้านหลังอะค่ะ มันจะมี ตะขอติด มีที่ติดอย่างนี้ เห็นปะ มันก็จะคอยล็อกไว้เพื่อที่แบบว่าสายมันจะไม่หลุดหล่นลงไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรมันก็จะแบบว่า เออ ได้อยู่ ลูกฉันก็แบบชอบมาก อยู่ในเป้เนี่ยมันจะนิ่งไม่ค่อยร้องอะไรหรอก เขาก็จะสบายเขานะ ดูดิ จริงๆแล้วยี่ห้อนี้มันจะมี เอ่อ ไอตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรอะ จริงๆมันมีขายดีๆก็มีนะ แต่ว่าฉันใช้ leg warmer ของน้องอายมาใส่ไว้ ใส่เพื่ออะไร เพื่อว่าเนี่ยดูปากดิ ขี่จะแบบว่ากินอะ เขากำลังฟันมันเคี้ยวเขาอะนะ เขาก็จะแบบชอบงับมัน ก็เลอะน้ำลายไง ก็แบบช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่า <laughs> ก็ต้องซักบ้างอะไรบ้างนะ ทั้งเป้นะ ยัดเข้าไปในใส่ถุงอะไรนะ ใส่ถุงเน็ตซักผ้า แล้วก็ซักใส่เครื่องได้อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ การอุ้มแบบข้างหน้านี่ก็ถือว่า ง่ายดาย ไม่ได้ยุ่งยากอะไร you know it's not so hard for you ฉันเกลียดตัวเองนะว่าทำไมจะต้องพูดภาษาอังกฤษไปด้วยอ่ะ ก็กระแดะก็คือแบบอยากให้ตัวเองดูแบบว่า inter international hotel you know แบบโอเค ทีนี้ก็มาในลักษณะของการอุ้มด้านหลังกันบ้างก็แล้วกัน อุ้มด้านหน้าใครๆก็รู้มั้ง แกะออกอย่างนี้นะจ๊ะ วิธีการอุ้มด้านข้างด้านหลังคือว่า ดูดิเปียกละ แต่เวลาอุ้มอย่างนี้นะฉันจะเอาผ้าเย็นนะฉันจะมีผ้าเย็นอยู่ผืนหนึ่ง เอาชุบน้ำแล้วก็แปะไปบนข้างหลังลูกอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้มหรือไม่บางทีก็พันคอลูกแล้วผ้ามันจะแบบช่วยให้เขาเย็นขึ้นไงก็ไม่ร้อนมากเวลาอุ้มอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ อันนี้เวลาจะอุ้มด้านหลังนะคะให้เลื่อนอันนี้ไปด้านข้างหน่อยอย่างเงี้ย เลื่อนไปด้านข้างแล้วก็เอาลูกเข้าเอว เอาน้องเข้าเอวเรา เข้าเอวนะเห็นไหม เข้าเอวแล้วก็ มือนี้อ่ะประคองไว้ แล้วก็ตวัดผ้าขึ้นมา ตวัดผ้าขึ้นมา แล้วว่าก่อนก่อนที่จะสวมมันนะคือเช็คดูให้ดีว่า ก้นลูกเราเนี่ยอยู่ในผ้าเรียบร้อยดีหรือยัง ทางด้านด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เช็คขาเขาด้วยว่าขาเขาเนี่ยมันเข้าไปติดในในวงนี้หรือเปล่ามันจะมีวงตรงแขนเนี่ยก็คืออย่าให้เข้าไปติดในวงให้มันอยู่ข้างล่างให้มันอยู่วงข้างล่างนี้ให้มันติดกับตรงช่วงเอว แล้วถึงจะ จับไว้อย่างเงี้ยให้ผ้าตรงนี้มันอยู่ตรงตรงไหล่ลูก หลังจากนั้นค่ะให้เอามือเนี้ย โอบตัวลูกไว้เลยนะ โอบตัวลูกไว้อย่างนี้ โอบตัวลูกไว้แล้วก็ point ก็คือว่า point โตะนะคะ แขนที่เราจะต้องใส่อีกข้างหนึ่งแขนที่เราจะต้องใส่ข้างเนี้ย ให้เตรียมมันเอาไว้ให้เตรียมมันเอาไว้อย่างนี้นี่เตรียมไว้อย่างนี้เลยประมาณว่าตวัดไปปุ๊บฉันจะต้องหามันเจอ แล้วก็แขนข้างนี้ โอบลูกไว้อย่าให้มันหล่นเพราะถ้าหล่นแล้วก็ทำใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ จับไว้อย่างนี้ค่ะ และ ก็เขย่า เขย่าก่อนดื่มแล้วก็หมุนไปด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องก้มหลังนิดนึงเพื่อไม่ให้ลูกหล่น แบบนี้ เห็นป่ะต้องเอียงตัวนิดนึงนะไม่ให้เขาหล่น เอียงไปนิดนึงปั๊บแขนข้างนี้คุณจะสามารถคว้า คว้าได้แล้วเห็นป่ะก็สวมไปเลยค่ะ สวมไปเลย ลูกก็จะยังเป็นอย่างนี้อยู่ห้อยต่องแต่ง แล้วก็มือนี้แหละประคองเขาไว้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็กระโดดกระโดดหน่อยแล้วก็หมุนหมุนเป้ไป ก้มหลังนิดนึงนะคะถ้าก้มหลังหน่อยเขาก็จะไม่หล่นหรอก หลังจากนั้นลูกเราก็จะหัวห้อย <laughs> แลดูน่าสงสารแต่ไม่เป็นไร เอามืออีกข้างหนึ่งสอดเออสอดบางงี้ป๊าบเห็นไหมเขาก็จะอยู่ข้างหลังเราแล้วแล้วก็ติดข้างหน้า ปากเป็นอันเสร็จแล้วก็แบบเออ เขย่า จัดก้นลูกหน่อยว่าให้เขาอยู่ยังไงอะไรแบบนี้นี่เขาจะอยู่ข้างหลัง แค่เนี้ยไม่ยากหรอกถ้าเกิดว่า ตอนแรกๆก็จะแบบกังวลหน่อยเดี๋ยวแบบมันจะหล่นหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าแต่ว่า ยิ่งถ้าเขาโตกว่านี้นะคอเริ่มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเขาก็จะเริ่มแบบว่าคุ้นเคยกับกับการอุ้มแบบนี้แล้วเขาก็จะไม่กรีดร้องอะไรมากนะจ๊ะก็ไปรื้อ เป้อุ้ม มาให้ดู ที่จริงฉันเคยให้ดูไปแล้วนะมาดูอีกไหมล่ะดูอีกหน่อยกันแล้วกัน อันนี้จะเป็นเป้รุ่นที่แบบว่าใช้ตอนที่แบบเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กทารกเลยอ่ะคอยังไม่แข็งอ่ะ ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาลูกเอาลูกใส่ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเปลอะนะอันนี้จะค่อนข้างดีสำหรับเด็กที่ยังคอไม่แข็ง ตัวนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นราคาจะอยู่ประมาณ ห้าพัน เยน ขึ้นไป เท่าที่เห็นนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณแม่สามีเดียนค่ะเขาเย็บมาให้แม่สามีฉันเลิศมากเก่งที่สุดในเรื่องเย็บผ้าเนี่ย ที่สุดอะเขาเย็บผ้าเก่ง และก็ อีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็ฉันใช้ตั้งแต่ตอนน้องอาย ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะ ฉันเอ่อเขาเรียกอะไรอะเพื่อนคนญี่ปุ่นน่ะเขาทำขาย ฉันก็ฉันก็เลยซื้อมาตอนนั้นน่ะนะมันจะเป็นลักษณะเป็นผ้าคาด เป็นรูปกากบาทแบบเนี้ย ดูดิเออ ตรงนี้นะตรงนี้มีซิปด้วย เปิดได้ประมาณนี้ซึ่งวิธีใช้ก็คือว่าสวมไปค่ะมันเป็นกากบาทใช่ไหมสวมไปอย่างเงี้ย จะติดหัวลูกไหมเนี่ยไม่นะ สวมไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเอาให้นึกออกกันละกันแล้วมันก็จะมีรูใช่ไหมแกนึกออกปะตรงเนี้ยก็จะมีรูให้เด็กเอาขาออกก็คือให้ลูกนั่ง ก้นเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ก้นเขาก็จะอยู่ตรงตรงเนี้ยแล้วขาเขาก็จะออกมาตรงเนี้ย แค่เนี้ยแต่ว่ารุ่นนี้คือต้องเหมาะสำหรับเด็กที่อย่างเงี้ยห้าเดือนแล้วขึ้นไปอะนะคือคอต้องแข็งแล้วประมาณนั้นถึงจะใช้รุ่นนี้ได้ จริงๆอันนี้นะถ้าคนที่มีความสามารถในเรื่องของการเย็บผ้าดิฉันก็แนะนำว่าเย็บเองเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเอ่อใส่ใจ ลงไปตอนที่เย็บตรงช่วง ตรงช่วงที่เขาเรียกอะไรตรงตรงรอยกากบาทของมันอะให้มันหนาๆหน่อยเย็บเข้าไปหลายๆทีผ้านี่ก็แบบว่าต้องสักสองชั้นนะสองทบถ้าชั้นเดียวก็เดี๋ยวมันจะขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ เย็บให้มันดีๆแน่นๆหน่อยก็แล้วกันแค่นั้นแหละจ้ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ก็คือ จริงๆเนี่ยนะไอ้รุ่นเนี้ยฉันมีเบาะรองของมันด้วยแหละ แต่ว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ นี่ อันเนี้ยที่เคยใช้ตอนน้องอาย ซึ่งน้องอายเขาไม่ไม่ได้หนักมากไง ฉันก็ยังใช้ได้อยู่ตอนนั้นน่ะนะ แต่ตอนนี้น้องกายหนักมาก ฉันใช้รุ่นนี้ไม่ได้ แกดูสายมันดิ แกดูสายตรงบ่ามันดิ มันจะไม่ค่อยหนา เห็นปะ คือโอเคมันก็นิ่ม นั่นแหละระดับหนึ่ง แต่ว่ามันถ้าเทียบกับรุ่นเนี้ย รุ่นนี้มันจะหนาแล้วมันก็จะนิ่มกว่า คือมันก็จะทำให้เราไม่ค่อยเจ็บไหล่ นะ ถามว่ามันยังปวดไหม มันยังปวดอยู่ แต่ถ้าเทียบกับรุ่นนี้ รุ่นนี้จะไม่ค่อยปวด เนี่ยมันจะไม่ค่อยหนา แล้วก็ อันเนี้ยอุ้มได้ อุ้มได้ถ้า อ่า มันจะมีเบาะ มีนะ หาไม่เจอว่ะ มันจะมีเบาะ เบาะใส่ตรงเนี้ย แล้วก็อุ้มแบบ อุ้มแนวนอนอย่างเงี้ย ตั้งแต่แรกเกิดอ่ะ เออ คืออุ้มแนวนอนอย่างเงี้ย ได้หนึ่งแล้วนะ แล้วก็อุ้มไว้ข้างหน้า เอาเด็กหันหน้าเข้าหาตัว ก็ได้อีกหนึ่ง เอาเด็กหันออกไปข้างหน้าก็ได้นะ เอาคางพาดอย่างเงี้ย แล้วก็รูเนี้ยเอาแขนออก แขนเด็กนะ ไม่ใช่แขนแม่ แขนเด็กออกก็ได้อีก หรือว่าเอาไปไว้ข้างหลังก็ได้อีก เพียงแต่ว่ารุ่นนี้ข้อเสียของมันคือว่า เจ็บไหล่ ไม่มี เข็มขัดตรงเอว เพราะฉะนั้นก็การรับน้ำหนักที่ตัวเด็กจะมาตกอยู่ที่บ่าของแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ทรมานนิดนึงสำหรับคนที่แบบลูกตัวใหญ่ ก็รุ่นนี้เดียนก็ไม่แนะนำ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกที่แบบเออน้ำหนักไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้ได้อยู่นะรุ่นนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนั่นก็คือผ้าเย็น แข็งปากเลย <laughs> เป็นอย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ไอ้ผ้าเนี้ย เอ่อ มันเป็นผ้าที่เอาไว้ อ่า ที่ญี่ปุ่นเขาเขาแบบเอามาชุบน้ำอ่ะ แล้วก็พันคอกัน คือมันจะสามารถเก็บความเย็นได้นาน แล้วมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มัน มันแห้งระเหยช้ามั้ง หรืออะไรยังไงเดียนก็ไม่อาจทราบได้นะ แต่ว่ามันจะเย็นอ่ะ คือ คือชุบน้ำธรรมดา ถ้าเกิดว่าเราไม่ชุบน้ำเนี่ย อันนี้ลูกฉันเอาไปเล่นแล้วมันก็ลืมเอาไปวางแหมะไว้ มันก็แข็งเนี่ยค่ะ เวลามันแห้งอ่ะนะ มันก็จะแข็ง วิธีเก็บรักษาก็คือว่าเวลามันแข็งอย่างเงี้ย อย่าไปหักมันนะ เดี๋ยวมันพัง ให้เอาไปชุบน้ำ แล้วมันจะก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม จริงๆเวลาที่เก็บที่เราจะใช้ใช้เสร็จแล้วสมมติว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีหน้าร้อนแค่แป๊บเดียวใช่ไหม หน้าหนาวเราก็ไม่ใช้อยู่แล้วถูกปะ ให้พับพับไว้หรือว่า พับไว้หรือว่าม้วนไว้ก็ได้ แล้วก็ให้มันแห้ง แล้วพอมันแห้งก็ค่อยเอาไปเก็บ แล้วเวลาเราจะเอามาใช้ใหม่เนี่ยก็ไปชุบน้ำ เดี๋ยวฉันไปชุบน้ำมาให้ดูนะ ชุบน้ำมาแล้ว โอ้พระเจ้าจอร์จมันดีจริงๆเลยอะค่ะจอร์จ โอ้ my god ซาร่าเธอทำได้ยังไงเนี่ย ทำไมมันถึงได้กลับคืนสู่สภาพนี้ โอ้มันยอดมากเลยเธอ เธอทำได้ยังไงอะ โอ้ไม่นะ เวอร์ แค่นี้แหละ ไปชุบน้ำมา มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นิ่มๆ กลายเป็นผ้าธรรมดา ซึ่งแบบว่าเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดี คือเด็กก็ก็แบบมันร้อนใช่ไหมล่ะ แกก็ไปชุบน้ำแล้วก็บิดแล้วก็เนี่ย พันคอไว้อย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเขา แกอย่าแปลกใจนะ ถ้ามาญี่ปุ่นนะร้อนแล้วแบบ เฮ้ยแม่งคนใส่ผ้าพันคอเต็มเลยอะ มันไม่ร้อนกันเหรอ ไม่ใช่ เขาเอาผ้าเย็นๆอย่างเงี้ย ใส่ไว้แล้วก็พัน มันก็จะแบบ คือเวลาที่คอเราเย็น ร่างกายเรามันก็จะแบบว่าเย็นตามไปด้วย จริงๆมันเป็นนวัตกรรมที่ประเทศไทยควรมีไหมอะ แกคิดว่าใช่ปะว่าบ้านเรามันร้อนถูกไหมเราควรจะมีนะณจุดๆนี้ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมบ้านเราไม่มีกัน เออเนี่ยก็พันไว้สำหรับเด็กเนี่ยเดี๋ยวก็ไปพันคอเด็ก อย่าไปรัดแน่นนะเดี๋ยวตาย แค่นี้แหละค่ะ เวลาจะไม่ใช้ก็ม้วนมัน แล้วก็เอาไปตากให้มันแห้ง แล้วก็เก็บเอาไว้ทั้งแห้งๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็พอจะเอามาใช้ก็แค่ไปชุบน้ำ ข้อระวังอย่างเดียวคืออย่าไปหักมัน ตอนที่มันแห้ง ถ้าหักแล้วมันก็พังแค่นั้นจ้ะ ง่ายได้อะเวลาจะใช้อีกก็ไปชุบน้ำ เลิศดีมากเลยเนี่ย ฉันโคตรชอบเลย จริงๆที่ญี่ปุ่นมันก็มีหลายรุ่นหลายแบบอะนะ แต่ว่าฉันชอบรุ่นเนี้ย มันมีเม็ดเม็ดอะไรของมันก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเต็มเลย ก็ สำหรับคลิป how to อุ้มลูก ด้วยเป้นะจ๊ะ ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ มามอยมามามอยมามอยมามามอย มามอยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทำไมเนี่ย แกกลับมาทำไม คือจะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยทำคลิปใช่ปะไอ้ how to อุ้มลูก แล้วก็ตัดต่อไปแล้วด้วยนะ เสร็จแล้วด้วยนะ แล้วก็พลันคิดได้ว่าฉันสอนแกอุ้ม แล้วฉันไม่ได้สอนเอาลูกลง เราควรที่จะทำไหม พอดี โอ้โห ร้อนมาก เพิ่งไปส่งลูกกลับมา มีประชุมคุณแม่ โอ้โห อะไรอีกมากมาย ธุระแน่นเรื่องเยอะ เพิ่งกลับมา เนี่ย สิบเอ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จทำนู่นทำนี่นิดหน่อย แม่งต้องไปรับลูกอีกแล้ว เหนื่อยชิบเป่งชีวิต ก็เลยจะมาทำ how to เอาลง นี่หลับแล้วเนี่ย ดูที่หน้าปาก <laughs> how to เอาลง จริงๆเนี่ยนะ ไอ้วิธีเอาลงที่ง่ายๆเลยก็คือว่า อย่างเขาหลับอย่างเงี้ย เราก็นั่ง แล้วก็เอียงไปให้เขานอน แล้วก็ปลดตรงนี้ออกเลยก็ได้ แต่ในกรณีที่คุณไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะคะ ก็จะใช้จริงๆมันใช้วิธีเดียวกับเวลาที่เราเอาเอาเขาไปข้างหลังนั่นแหละ กระโดดหมุนๆนะ ก็คือทำเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูณจุดๆนี้นะจ๊ะ วิธีก็คือว่าต้องปลดตรงนี้ก่อน ปลดตรงนี้ออกก่อน แล้วก็มือเนี่ยประคองตัวลูกไว้ แล้วก็เอาข้างนี้ออกก่อนนะ เอาออกไปข้างหนึ่งปั๊บ แล้วเราก็เอาเนี่ยแขนประคองเข้าไว้ ยิ่งมันหลับๆอย่างเงี้ยเอาออกยากจะเป็น แล้วก็หมุนจ้า หมุนมาในข้างที่ตัวเองถนัดเนี่ย เอาแขนเนี่ยประคองตัวเขาไว้อย่าให้หล่น อืม หมุนมาอีก หมุนมาจนอยู่ได้ข้างลำตัวเนี่ย แล้วเราก็ค่อยเอาแขนข้างเนี้ย มาสลับเอาข้างนี้ออกปั๊บ ชุบ กลับมาอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นไหมล่ะ ง่ายได้ เสร็จแล้ว เปลี่ยนมาอุ้มเป็นข้างหน้าต่อได้ ถอดหมวกหน่อย หมวกนี่แม่สามีเย็บให้น่ารัก อุ๊ย ตายแล้ว เอ้า งงเลย งงเลยอะ ตื่นมาอะไรเนี่ย เอาเอาเอาชีวิต นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไรอะ ชีวิตมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน บางคนอาจจะแบบว่าเห็นเวลาที่เราอุ้มลูกแล้วแบบลูกหัวห้อยน่าสงสารจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆจะบอกว่า พอเขาคอแข็งนะ สังเกตดูดิ พอเขาคอแข็งเนี่ย พอเราอุ้มไปข้างหลังปุ๊บ พอเขาขึ้นได้เนี่ย เขาจะชันตัวขึ้น เหมือนเขาคว่ำได้แล้วไง เขาก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองคว่ำอยู่ เขาจะชันตัวขึ้นได้ แล้วก็ไอหัวห้อยๆอย่างเงี้ย มันไม่ มันไม่เป็นไรหรอก <laughs> เด็กอะ เนะ เนะ มีคนอยากฟัดฉัน ฉันฟัดเผื่อ ยิ้ม bye bye กัน bye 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 หน้ายังงงอยู่ หน้ายังงง เพิ่งตื่นหัวเปียกหมด หัวเปียก หัวเปียก ร้อน ร้อนมาก วันนี้ สามสิบเจ็ด องศา my god ดูหน้าฉันดิ มันเยอะ บ๊ายบาย ลาจริงๆคราวนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มามอย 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 บ๊ายบาย